วันนี้ทำตามคำสัญญานะครับอ่าเอาเลขมาให้เบิ่งแล้ว นะครับอ่าถ้าชอบเท่ากับตามนะครับไม่ชอบไม่เป็นไรนะแต่เบิ่งไว้ก็บ่เสียหายพี่น้องนะครับเนาะเออดีไม่ดีนะครับ <laughs> ดีไม่ดีนะเลขปีกล้วยวันนี้นะครับอาจจะตรงกันกับเลขที่ทุกคนแบบ อ่าเล่งไว้ก็ได้นะครับเออ บางท่านคือเลขนี้แบบมโหฬารนะ <laughs> แปลกธรรมชาตินะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมอบให้หรือแบบนะเป็นอีหยังก็บ่รู้ละนะครับเอาเป็นว่าผู้ใดเชื่อในสิ่งนี้นะครับก็ นะสามารถเบิ่งได้ นะเออมื้อนี้เดี๋ยวพาซองเลข <laughs> นะใครที่เห็นนะใครที่คิดนะใครที่คิดแตกต่างนะครับคิดตีเป็นเลขตัวอื่นตีได้นะทุกคนเห็นแล้วตีได้ครับนะไม่จำเป็นต้องเอาเฉพาะแนวทางที่ผมให้ บ่แม่นว่าผมเห็นเลขตัวนี้ทุกคนต้องเห็นเลขประมาณนี้ไม่เอานะครับนะต่างความคิดพี่น้องต่างความคิดสามารถแชร์กันได้ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับอยู่อยู่หน้าผมเนี่ยพี่น้องนะครับเนาะอันนี้อยู่นานะเหตุการณ์นี้เกิดอยู่นานะครับนะบ่แม่นภาพแต่งนะครับเกิดขึ้นอีหลีนะขันที่แต่งก็คือสิเมิดลายอยู่ดอก <laughs> นะขันแต่งก็คือสิบ่เนียนป่านนี้นะครับเนาะอ่ะ ให้ทุกคนสังเกตครับปกตินะปกติปีกล้วย ออกมองใด ปกติปีกล้วยออกตรงไหนทุกคน ตรงนี้ปะตรงนี้นะปกติมันจะออกตรงนี้ใช่ไหม ปกติมันจะออกตรงนี้นะ อ่ามันจะออกแถวแถวใบมันบอแต่นี้ครับอันนี้ลำต้นพี่น้อง ข้างๆนี้คนละต้นนะข้างๆนี้คนละต้นนะเนี่ย ไอเห็นเขียวๆเนี่ยคนละต้นนะพี่น้อง นี่ มันออกกลางต้นเลยนะครับนะปีกล้วยออกกลางต้นนะไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นไหมนะครับแต่สำหรับผมตั้งแต่เกิดมา <laughs> เพิ่งเคยเห็นพี่น้อง <laughs> หัวปีทางออกมาเลยเพีย คากบอ สุดยอดนะ อ่าอันนี้คือก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าที่ <coughs> ก่อนหน้าที่อ่าลูกนะอ่าก่อนหน้าที่หวีท่านได้ออกนะครับลูกท่านได้ออกหวีท่านได้ออกนะครับ อ่า แต่หัวปีออกมาแล้ว นะครับอ่าล่าสุดครับนะล่าสุด <coughs> ล่าสุด ผมไปนับมาแล้ว นะครับล่าสุดผมไปนับมาแล้วครับ นี่ อ่ะ อ่าปีกล้วยนะเนี่ย ผมนับอ่าผมนับหน่วยมาแล้วนะครับมีกี่มีกี่หวีมีกี่ลูก อยู่ในนี้ อ่าเบิ่งจังสี่เบิ่งเบิ่งบ่ค่อยออกหรอกพี่น้องนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเฮ็ดเลขมาให้แล้ว ผมทำเลขมาให้แล้วบ่แม่นว่าสิให้เบิ่งเปล่าๆจังซี่เด้ ผมทำเลขมาให้แล้วนะครับนะ เนี่ยอันนี้ต้นเดิมนะ อันนี้ต้นเดิมเลยนะครับต้นเดิมนะแต่ถ่ายคนละมุม อ่ามันออกกลางกลางลำต้นเลยนะครับออกกลางลำต้นมาก็ เนาะ ก็รวมๆนะครับรวมๆแล้วนะครับ เลขอะไรดีครับผมมีแนะนำนะมีไห่มีไห่ผมตีมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเอารูปที่มีตัวเลขให้ อ่า ท่านใดนะครับท่านใดพร้อมแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนให้ผมหนึ่งครั้งครับ อ่าเดี๋ยวเอารูปพร้อมเลขให้ดู เดี๋ยวเอารูปพร้อมเลขให้ดูครับ ผมนับหวีนับลูกมาแล้ว ตีเลขมาให้เรียบร้อย เหลือแต่ทุกคนจะตามหรือไม่ตามแค่นั้นพอ นะโมเมนว่าไห่ซ้ำนี่เนี่ย <laughs> ไห่จังซี่นี่โอ้ยนะเมื่อเมื่อกตีว่าได้ <laughs> แม่นบ่เมื่อเมื่อกตีว่าได้เสียรถ นะครับนี่มันจะเป็นประมาณนี้ อ่า นะครับแล้วก็นะครับหวีนี้มีห้าหน่วยมีห้าลูก แล้วหวีนี้นะครับ มีสิบแปด อ่ะเบิ่งเลขพี่น้อง เอา อ่าดูเลขนะ ผมกลับทางให้เบิ่ง อ่ะ ตามนี้ครับ ชัดไหม อ่ะบริษัทเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ตัดเล่นได้ครับถ้าจะตัดเล่นนะตามที่ผมบอกเลย ถ้าใครจะตัดเล่นนะครับตัดเล่นตามที่ผมบอกเลยนะ อ่าตามนี้พี่น้องนะครับนะอันนี้ต่อไปนะครับขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วนะครับคือ อ่าบางท่านหลายๆคนนะครับหลายๆคนคิดว่านะครับ แปดเก้าบอ แปดเก้าก็ได้ครับแต่ผมไม่เอา แปดเก้าก็ได้ครับแต่บ่เอาพี่น้องนะเอาเป็นว่า ใครชอบแปดเก้าใครตามแปดเก้าได้ตามนะ แต่นะ อันนี้คือผมนับหน่วยนะครับนับลูก นะแล้วก็คือบ่อยากไฮไลท์นะ มันจะมีสอง สิมีสองหวีนะครับสองหวีแล้วก็ หวีหนึ่งนะครับหวีหนึ่งได้สิบแปดลูก นับมาแล้วอีกหวีหนึ่งได้ห้าลูก นะครับก็เลยเอาเลขหนึ่งออกนะครับเลขหนึ่งออก ได้สองแปดห้าท่านใดอยากตัดเล่นนะสองแปดแปดห้าสองห้า ตามนี้ครับ มักบอ ชอบตามครับบอกแล้วนะชอบตามครับไม่ชอบผ่านได้ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนเลย บ้านเลขที่คุณเต้ยอะไรคะ บ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่อยู่นานะอยู่นาไม่มีบ้านเลขที่แต่ว่า แต่ว่าใช้ไฟจากบ้านเลขที่ หนึ่งเก้าหกครับ หนึ่งเก้าหกครับ <coughs> สองแปดห้าครับ นับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าครับ อ่า ใครชอบแปดเก้าเล่น เล่นได้เล่นนะ แต่นะครับ คำผู้ใดคิดว่าคำผู้ใดคิดว่าเลขแปดเก้านะครับมัน จะว่ายังไงนะแต่ถ้าใครคิดว่าเลขแปดเก้ามันตามยากนะครับก็แปดห้าก็ได้นะแปดห้าหรือแปดสองก็ก็ยังโอเคอยู่นะอืม ทีแรกผมว่าผมจะไปจุดธูปนะแต่ที่นี่นะครับเนาะ คือสียากนะครับคือสียากหลาย นะครับคือสียากหลายอะไรอย่าง นะครับเนาะก็เลยไม่ได้ไปจุดนะก็ก็เลยเอ่อ เอาเลขจากลูกนะครับอ่าจากหน่วยนะจากหน่วยจากลูกของ หัวปีมามาให้มาแบ่งปันทุกคนนะครับ อ่าน่าจะออมสินนะอาจารย์นะครับใช่ไหม ออมสินรัฐบาลมันออกคือกันให้อย่างนี้ <laughs> มีมี